สวัสดีค่ะ พวกเราบัวลายทีม กับโครงการบัวลาย บัวหลาย งามตา
แหล่งผ้าไหมสวย ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ โคเนื้อดี มีแหล่งน้ำบริบูรณ์ ผู้คนผาสุกปลอดภัย ข้าราชการโปร่งใส ใส่ใจประชาชน พลเมืองเคารพกฎหมาย ร่วมใจพัฒนา บัวลาย เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2469 เดิมทีขึ้นกับตำบลบัวใหญ่ และได้แยกตัวมาตั้งเป็นตำบลบัวลาย เมื่อปีพุทธศักราช 2486 เดิมทีออกเสียงเรียกว่า หนองบัวหลาย ต่อมาเกิดการเรียกเพี้ยนเสียงต่างไปจากเดิม ซึ่งเดิมทีออกเสียงว่าหนองบัวหลาย และได้ค่อยๆเพี้ยนเรียกเป็นหนองบัวลายมาจนถึงกระทั่งปัจจุบันนี้ จากการลงพื้นที่พบว่า ชุมชนมีความเชี่ยวชาญสูงในการทอผ้า และใส่ใจในเรื่องการรักษามาตรฐานคุณภาพของงาน เพียงแต่ชาวบ้านนั้นยังขาดองค์ความรู้ในการสร้างสรรค์สินค้าที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มของชุมชนตนเอง จึงก่อให้เกิดโครงการ บัวลาย บัวหลาย งามตา ขึ้น ซึ่งโครงการนี้มีวัตถุประสงค์หลักเพื่อการพัฒนาชุมชน ให้เกิดการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดอาชีพ สร้างงาน สร้างรายได้ ให้แก่ชุมชน และพัฒนาโดยยึดหลักการอนุรักษ์ธำรงรักษาไว้ ซึ่งวัฒนธรรมอันดีงาม และอัตลักษณ์ของท้องถิ่น และของชุมชน เกิดการส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จนเติบโตอย่างเข้มแข็งและยั่งยืนสืบไป และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการทอผ้าไหม โดยกลุ่มชาวบ้านร่วมมือกับทางบัวลายทีม ซึ่งผลิตภัณฑ์แต่ละประเภทถูกออกแบบโดยดีไซเนอร์ผู้เชี่ยวชาญในด้านการออกแบบ จากแบรนด์วรวัฒน์แบงคอก จนนำมาสู่ผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่นี้ ดังนั้นเป้าหมายที่สำคัญในการพัฒนาชุมชน จึงมีความเป็นไปได้มากที่สุด ที่จะมุ่งพัฒนาเพื่อวางแผนสถานภาพของคนในชุมชน ในฐานะนักพัฒนาผ้าเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดในระดับสากล